รายการพฤหัสเช้าข่าวสพทประจำสัปดาห์นี้ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระ ความสนุกสนานความเพลิดเพลินในช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียน และช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนอาทิเช่น การประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมภาพลักษณ์สพทหัวข้อเรียนดีมีความสุข ตอนรายได้แห่งความสุข ของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา การนิเทศติดตามการใช้หลักสูตรการศึกษาระดับปฐมวัยปีการศึกษา 2568 ของโรงเรียนบ้านคลองอุดม จังหวัดฉะเชิงเทราสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 กระบวนการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้เพื่อตอบสนองนโยบายความสามารถด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยของโรงเรียนบ้านวังชัยจังหวัดปัตตานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันภาพยนตร์สั้นเรื่องลืม จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 73 ปีการศึกษา 2568 ของโรงเรียนเลยพิทยาคมจังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู และในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ขอนำเสนอ เปิดโลกทัศนศึกษาค้นหาคุณค่าของผืนทรายของโรงเรียนวัดหนองตาบุญจังหวัดสระบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ร่วมติดตามรับชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพทในช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียน และช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียน ในวันพฤหัสบดีที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป